ลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่าจิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ห่างหายกันไปหลายวันเลย เพราะว่าช่วงเปิดเทอมค่ะ ทีนี้ก็เวลาไปส่งเด็กอะไรเนี่ยยังไม่เข้าที่เรียบร้อยนะคะ ก็เลยถือโอกาสหยุดกันไปเลย ก็วันนี้กลับมาแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับความคิดถึงนะคะ ที่โทรกันมาแล้วก็ที่ส่งข้อความหน้าอะไรหน้าหน้าคอมเมนต์ YouTube อะนะคะ คิดถึงเช่นกันค่ะ หยุดไปตอนแรกหยุดไป สองสาม วันก็รู้สึกแบบ เอ๊ะเหงาเหงาเลยค่ะ รู้สึกตัวเองก็เหงานะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่างเลยค่ะ เตรียมของเตรียมงานให้สวยๆ ให้คุณๆมาพร้อมเสิร์ฟนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรชู ซึ่งเป็นเพชรน้ำร้อยเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าเหลี่ยมเนี่ยคมมากเพราะเขาได้ สาม Excellent มาพร้อมกับใบ cer จาก จี ไอ เอ ด้วยนะคะ ชิ้นนี้เรามาฟังรายละเอียดกันก่อนการตัดสินใจค่ะ มาในราคาเพียง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสี่สาม กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ เจ็ดสิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ค่ะ และเพชรนะคะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรตรงกลางนี้เม็ด สามสิบ ตังเลยทีเดียวค่ะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีบริวารล้อมๆด้วย พอจะดูออกใช่ไหมว่าจะมีบริวารล้อมด้านล่างๆด้วยทำให้เพชรเนี่ยดูไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ดูไซส์ของหน้าเพชรใหญ่ขึ้น แต่เพชรกลางเนี่ยก็ไม่ได้เล็กนะ สามสิบ ตังน้ำร้อยค่ะ แล้วก็บริวารนะคะ รวมๆกันกับบ่าข้างด้วยก็คือประมาณ สิบแปด ตังค่ะ สวยงามมากๆเลยแล้วได้ สาม Excellent นะคะ สาม เอ็กซ์ ใครที่ต้องการแหวนที่พร้อมใบ cer จาก จี ไอ เอ นะคะ แบบว่าเพชรแท้แน่นอนอะไรแบบเนี้ย คือบางคนเนี่ยชอบชอบมีเขาเรียกว่าอะไรความมั่นใจพร้อมกับมีหลักฐานยืนยันจัดได้เลยค่ะ เห็นไหม สาม Excellent สุดยอดอะวิบวิบวับวับเนี่ยค่ะ คมจึกอะมองไกลๆได้เลย เห็นไหมคะ โอ้โห น้ำไม่ต้องห่วงนะ นี่ค่ะ สวยแล้วเตยเป็นหัวใจด้วยนะ เตยเป็นเตยหัวใจด้วยค่ะ นี่คือใบ cer จาก จี ไอ เอ อันนี้คือเลข cer รูปทรง นี่ สามสิบ ตัง ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตก็คือ สามสิบ ตัง D Color วี วี เอส ทู ก็คือมีจุดมีอะไรเขาเรียกเนี่ย มีด้านในอ่ะน้อยเล็กน้อยมาก very very small สองนะคะ excellent ก็คือคัดนะเนี่ย polish นี่นะคะ สาม เอ็กซ์ เนี่ยเขาเรียก สาม เอ็กซ์ แล้วก็ไม่มี fluorescent แล้วก็เนี่ยคือการอธิบายว่านี่เป็นรอยธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ได้ไปพร้อมใบเลยนะ เป็นใบเล็ก ท่านใดสนใจนะคะ เพชรไม่เล็ก เพชรสวย สาม เอ็กซ์ น้ำร้อยทักได้เลยค่ะ มีต่างหูไพลินแบบนี้บ้าง ลองพิจารณาดูนะคะ รับแหวนไปเข้าชุดได้เลย มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และวงนี้เป็นไพลินเผาเก่าด้วยนะคะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสามสี่ กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงเลยค่ะ แปดสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทองสุกนะคะ เขาเรียกว่าทองสุกแล้วนะ แปดสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าปกติจิวเวลรี่เนี่ยเขาจะสตาร์ทแค่ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ด ค่ะ เพชรนะคะ แปด เม็ด เม็ดละประมาณ ห้า ตังค์ รวมแล้ว สี่สิบ ตังค์ โดยประมาณน้ำโดยประมาณ เก้าสิบเจ็ด เพชรสวยจึ้งๆเลย โอเค ลองดูค่ะ เห็นไหมคะ ไพลินจะเป็นสีน้ำเงินสดเข้มนะคะ ใครที่มีต่างหูแบบนี้แนะนำนะ จัดเซตนะคะ ให้เข้าชุดค่ะ ต่อมาเรามาดูไซส์ของชิ้นงานด้านหน้ากันนะคะ โดยประมาณก็คือ หนึ่ง เซนค่ะ อันนี้คือก้านค่ะ ก้านสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดี มีรองก้านด้านหลังด้วยนะ เป็นงานรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีรองก้านแล้วนะคะ เพราะว่าเปลืองทองค่ะ ประหยัดทองกันให้สุดๆ นี่ สวยมากๆ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมากๆเลย มาพร้อมใบเซอร์ Natural Sapphire Deep Blue เดี๋ยวนะ ย่อย่อนี้หน่อยปึ๊บ Deep Blue Thailand สยาม เผาเก่า ท่านใดที่สะสมงานพลอยเผาเก่านะคะ ฝากพิจารณาด้วยค่ะ สวยมากๆเลย เพชรวิบวับ ไฟวิ้งวิ้ง พลอยก็ไม่ยอมแพ้ ความวิ้งวับของเพชรนะคะ ดูน้ำพลอยแล้วดูไกลๆเลยก็ได้ อ่า สมมุติเราเดินเลือกซื้อของอยู่จับนู่นจับนี่อยู่นะ เพื่อนเห็นมาแต่นู่นเลยแหละ เห็นไหมคะ สวยจริงๆอ่ะ ใครมีต่างหู ใครมีจี้แบบนี้นะคะ จัดเซตนะ สวยมากๆเลย หรือถ้าไม่มีเซตนะคะ เริ่มต้นด้วยแหวนวงนี้ได้เลยนะ สวยงามค่ะ บางทีเราออกเห็นน้ำเงิน บางทีเราออกเหลือบเขียวๆเนาะน้ำเงินอมเขียวสวยมาก สนใจทักนะ ชิ้นนี้เป็นงานต่างหูไพลินที่ให้ความรู้สึกเท่ๆทะมัดทะแมง ชิ้นนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นคุณไปสั่งทำก็ไม่ได้ เพราะว่าค่าแรงที่เป็นแรงส่งกับแม่ค้านะ สี่พัน นะคะ สี่พัน แล้ว ถ้าเกิดคุณไปทำเนี่ยไม่ใช่ราคา สี่พัน อ่านี่สมมติว่าเราเป็นแม่ค้ากันทั้งหมด สี่พัน ลบ เจ็ดพันห้าร้อย เหลือ สามพันห้าร้อย ตัวเรือนก็ไม่ได้ พลอยก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสุดคุ้มวันนี้นำมาส่งต่อให้คุณแบบน่ารักน่ารักนะ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ กรัมเป็นทองขาว ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนเป็นทองขาวนะคะ ก็ประมาณเรียกว่า สิบสี่ เค นั่นเองค่ะ ทองขาว ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทองขาวเนี่ยถ้าขึ้นงานเนี่ยยาก แล้วก็มีราคาแพงกว่าทองคำ เพราะฉะนั้นสุดคุ้มใน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี้ แล้วก็ได้พลอยสีสวย เป็นไพลินสีน้ำเงินใสๆ ท่านใดชอบน้ำเงินใสๆ แล้วก็หุ้มกระเป๋าหมดเลยแบบนี้นะคะ แต่งตัวง่ายทะมัดทะแมงเรียบง่าย เท่ๆเรียบง่าย ได้เลย อันนี้คือแป้นค่ะ ความยาวก้าน ความยาวก้านตามนี้ใส่ได้ทุกใบหูค่ะ สวย ประมาณรวมกระเป๋าอยู่ที่ประมาณครึ่งเซน น้ำเงินแบบสวยมากเลย หวานๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย ผู้หญิงที่เป็นผู้นำเนี่ยเขาจะให้ใส่สีน้ำเงินค่ะ โอ้โห สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยประจักษ์ สวยแบบไม่ได้อวย เขาก็สวยจริงๆ นี่ ดูไกลๆค่ะ ค่ะ ขยับมาใกล้ๆ สวยพิษนะ ยิ่งมองยิ่งสวยเห็นไหมคะ มองเข้าไปลึกๆอ่ะ ยิ่งมองยิ่งสวยนี่แหละ สวยพิษ ไม่ใช่สวยผ่าน ไม่ใช่สวยภูเขา สนใจชิ้นนี้ทักได้เลยค่ะ สุดคุ้มค่ะ ชิ้นนี้เป็นต่างหูทองคำค่ะ ตัดลายค่ะ ทองคำแท้นะคะ ทองคำแท้ๆ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสี่แปด กรัมค่ะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวนาจะให้ดูนะ ให้ดูใบยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์ด้วย ให้สบายใจเนาะ แป๊บหนึ่งหาก่อน อ่า สองข้าง นายิงข้างแรกนะคะ นาได้ได้ เอ ยู คือทองนะ เจ็ดสิบจุดเก้าแปด ข้างที่สองยิงได้ เจ็ดสิบจุดสี่สาม นะคะ โอเค นี่ค่ะ ทองคำแท้ค่ะ และห่วงเป็นห่วงสปริง ใส่แบบนี้ ตึ๊บ ด้านข้างก็มีตัดลาย งานสมบูรณ์ เดี๋ยวนะเทียบนะเทียบกับเหรียญให้นะคะว่าไซส์เหรียญอะไรนะ เทียบกับเหรียญบาท อยู่ประมาณนี้นะคะอ่าเหรียญบาทอยู่ประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ข้างนี้เช็คสปริงแล้วนะ ต่อมาเราเช็คสปริงกันอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ นี่นี่นี่สวยงามไม่มีบุบอะไรเลยนะ ใหม่กิ๊บวิบวับ ตึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ใส่แล้วหน้าสว่าง ใส่แล้วหน้าสวย สนใจทักได้เลยจ้า ที่มีจี้โบราณ เพชร แล้วก็ตัวเรือนเป็นปาหะนะคะ แนะนำสร้อยคอเส้นนี้เลย เส้นนี้ยาวดีมากราคาเบาๆ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดเก้าสาม กรัมตัวเรือน เป็นทองขาว ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ สามสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ยาว ยี่สิบ นิ้วนะคะ ยาว ยี่สิบ นิ้วลายนี้ลายบล็อกเชน ลายอมตะนิรันดร์การลายตั้งแต่โบราณกาลนานมาแล้วยังไม่เลิกฮิตนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ ลายบล็อกเชนไร้รอยต่อไร้รอยขาด ช่วยๆกันดู แต่ว่านี่นะก็เช็คเช็คกันสองคนแล้วนะ กับ กับน้องเขา ช่วยกันดู อ่าไร้รอยต่อไร้รอยขาดบล็อกเชน ใครที่ นึกถึงความหลัง สมัยนั้นยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งบรรจุ สมัยนั้นยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าลูกยังเล็ก วันนี้มาถึงแล้วนะคะ ก็คุณลองตัดสินใจดูว่าชอบไหมความยาวก็ดีด้วย ยี่สิบ นิ้ว หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มีจี้ ปาหะเพชรโบราณเนี่ยจัดเซตจะสวยมากเลย แต่ถ้าไม่มีก็รับสร้อยคอไปก่อนสร้อยคอหายากเหมือนกัน วันนี้จบลงแล้ว ห้า รายการชอบรายการไหนอย่างไร โทรก็ได้ส่งข้อความก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ